สบายดีสู่ผู้สู่คน ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงกับ 34 นาทีสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็วันพุธวันที่ 17 นาตาลีกะสิมาเว้ามาจาสู่ฟัง สำหรับ YouTube มือใหม่ มันอยากหลุยอยากลืมทุกคน เพราะว่าเฮาสิไปเอาดอกดินในมื้อนี้ แต่ว่าสิเว้าไปนี่เป็นคลิปหนึ่งไปเลย ย่างผ่านทุ่งไปนี่ล่ะ สำหรับ YouTube มือใหม่เลยทุกคน นางสิขอบอกขอกล่าว อัน นี่เป็นคนมาจากถามคนพะลืมซะ <coughs> สำหรับ YouTube มือใหม่มาฟังนาตาลีเว้าเด้อทุกคน อย่าไปท้อ อย่าไปพ้าว อย่าไปตกใจเด้อ ที่ว่ายอดวิวบ่ขึ้น อัน YouTube มือใหม่หั้นนะ เฮ้ย ทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน สิไปยืนเว้าบ่ได้เนาะ มันจั่งบ่สั่นบัดนี้ ยอดวิวบ่ขึ้น แล้วก็เหรียญบ่ขึ้น ว่าซั่นซะ นาตาลีสิบอก ก็อย่าพ้าวตกใจ ก็อย่าพ้าวท้อใจ ก็อย่าพ้าวท้อ ก็อย่าพ้าวถอย ฟังนาตาลีเว้า ฟังนาตาลีว่าเด้อทุกผู้ทุกคน ฟังไว้ แต่กี้แต่ก่อนนาตาลีน่ะเคยแล่นนำช่องใหญ่ๆ เขาทุกผู้ทุกคน หลงทางแล้วไปในทุนบัดนี้ มาถืกทางบ่ เคยแล่นนำช่องใหญ่ โอ้ย มาบ่ถืกทางทุกคน มาทางพี้ เคยไปนำช่องใหญ่ เอา ขออนุญาตเว้าย้ำ เคยแล่นนำช่องใหญ่นำเขาเจ้าทุกผู้ทุกคน อยากเข้าช่องนำเขา อยาก <coughs> ให้เขาแนะนำ เพื่อว่าอยากเข้าช่องนำเขา ก็ได้เข้าอยู่ทุกคน เข้าช่องใหญ่นำเขานั่น เขาเจ้าก็แนะนำ เขาเจ้าก็บอกเขากล่าวอยู่ ก็คือเก่า ทุกผู้ทุกคน นาตาลีสิเว้าให้ฟัง เฮาน่ะก็เนาะ เป็นอันท้อ เป็นอันบ่คักบ่แน่แล้วทุกคนเลย เพราะว่าเนาะ เฮ็ดใหม่ทำใหม่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิว่าจั่งใด สำหรับ YouTube มือใหม่ที่ว่ายอดวิวบ่ขึ้น ที่ว่ายังบ่ได้เหรียญนะทุกคน เหรียญก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่ขึ้นบ่เกินหั้นนะ ได้ก็บ่หลายว่าซั่นซะ ฟังนาตาลีเว้าเด้อทุกคน โอ้ย นี่ได้ทาง อันนั้นสำหรับนาตาลี เคยแล่นนำยอดวิวยอดฟ้าวยอดตาล ว่าอยากได้ ว่าอยากเข้ากล้องใหญ่ ว่าอยากเข้าช่องใหญ่นำเขาเจ้า ก็ได้เข้าแล้ว ก็บ่ได้เป็นหยัง ก็คือเก่าทุกคน บาดนี้นาตาลีสิมาบอกเด้อ สำหรับ YouTube มือใหม่ที่ว่ายอดวิวบ่ขึ้น ยอดวิวบ่ขึ้นบ่เกิน ยอดวิวยังค้างทะเลอคือเก่า ยังค้างคือเก่า 2-3 มื้อก็คือเก่า 4-5 มื้อก็พอปานนั้นว่าซั่นซะ เหรียญก็บ่ขึ้นเนาะ เป็นทิศสองทิศเหรียญก็บ่ขึ้นนะ มาฟังนาตาลีเว้าเด้อ สำหรับ YouTube มือใหม่ กะเบิ่งนาตาลีเป็นตัวอย่าง สู่ทุกคน ยอดวิวนาตาลีนี่ก็บ่ขึ้นบ่เกินคือกัน ก็ขึ้นอยู่ก็บ่หลายเนาะทุกคน ขึ้นอยู่ก็บ่หลาย 200 300 แต่ว่าเหรียญนางขึ้นทุกคน เหรียญนาตาลีขึ้นได๋ บาดนี้ เป็นหยังเหรียญนาตาลีคือขึ้น กะเบิ่งเอาเนาะทุกคน เบิ่งเอานั่นล่ะ เบิ่งเอาใน เขาว่าเบิ่งในคลิปนาตาลีหั่นแหละ ไปทางใดเนาะ บัดนี้คือบ่มีทางไป คือมีแต่ขี้ตมแท้ เหรียญเฮาก็ขึ้น ยอดวิวก็ขึ้นอยู่ธรรมดาทุกคน 200 300 สูงสุดก็พอปานกลางนั่นล่ะ บาดนี้ อันนาตาลีสิถามคืนว่า อันคนเบิ่งคลิปเจ้าจบบ่ นาตาลีสิถาม คนคอมเมนต์เจ้าบ่ FC คอมเมนต์เจ้าบ่ มีคอมเมนต์เข้ามาบ่ ว่าซั่นซะ นาตาลีถามตรงนี้เด้อ ขออนุญาตบาดคำ สำหรับ YouTube มือใหม่ที่เฮา นาตาลีก็บัดนี้ก็เป็นว่าสิล่วงเกิน อยากขอบอกขอกล่าวให้ว่าสำหรับผู้เฮ็ด YouTube ใหม่เนาะทุกคน เขาบางคนก็ท้อ บางคนก็ โอ้ย ท้อ อยากเบื่อ อยากหน่าย อยากเซาแล้ว บ่อยากเฮ็ด บ่อยากทำ ท้อแฮง ว่าซั่นซะ ท้อก็ท้อแล้ว ยอดวิวก็บ่ขึ้น เหรียญก็ขึ้น ก็ขึ้นยาก 4-5 มื้อก็ยังบ่อยากขึ้นฮอดเหรียญหนึ่ง ว่าซั่นซะ ก็มาฟังนาตาลีเว้าเด้อทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน สำหรับ YouTube มือใหม่เด้อ คันยิน คันว่าผู้บ่ได้เฮ็ด YouTube ฟังแล้วก็ไปบอกไปกล่าวในเพิ่นผู้เฮ็ด YouTube นั่น ให้เบิ่งนาตาลีเป็นตัวอย่าง ว่าซั่นซะ เป็นหยังนาตาลีคือเหรียญขึ้นวือๆ เหรียญนาตาลีขึ้น จะได้เงินนางจะได้ถอนอีกเลยได้ จะได้เบิกอีกเลยได้ทุกคน ที่จริงนาตาลีหาก็ได้อันเบิกมาได้เดือนปลาย เดือนกว่าๆ เบิกมาถอนมาได้เดือนกว่าเลยได้ แต่ว่าเดือนนี้นาตาลีก็สิเบิกอีก สิถอนอีกเลยได้ ยอดวิวเฮาขึ้นทุกคน เฮาก็มีกำลังใจทุกคน เพราะ FC ทุก FC ทุกคนทั้งสองก้ำสองฝ่าย มาทางใต้ทางเหนือ ทุกคนหลั่งมาไหลมา เพราะว่าเพิ่นเป็นกำลังใจให้นาตาลีหั้นนะ FC นะ เพิ่นเบิ่งเฮาจนจบเนาะทุกคน เบิ่งจนจบ แล้วก็เพิ่นคอมเมนต์มา หลายคู่หลายคนคอมเมนต์มาเบิ่งมาชมเฮา เฮาก็มีกำลังใจ เฮาก็สู้ทนไปเนาะทุกคน ทนไปจนผ่าน จนประสบความสำเร็จทุกคน นาตาลีว่านาตาลีนั่นว่าค่อนข้างสิประสบความสำเร็จแต่เด้อทุกคน นางนั่น เพราะว่า คิดดีใจหลายทุกคน ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วและเดือนปลายเฮาได้เงินเกือบ เฮาสิได้เบิกอีกแล้วทุกคน บ่พอกี่มื้อเฮาก็ได้เบิกอีกแล้วเงินนะ หากแต่ว่าเฮาบ่เบิกเฮาสิปะหั่นแหละ อันนี้มาบอกสำหรับ YouTube มือใหม่เด้อทุกคนเด้อ อย่าไปฟ้าวนำเขาเจ้า อย่าไปแล่นนำเขาเจ้า ผู้ช่องใหญ่ ผู้ช่องโต ผู้มียอดวิวสูงๆ ผู้ยอดวิวหลายๆ นั่น เฮาสิเมื่อย เฮาสิท้อ เข้าไปก็คือเก่า แล่นนำก็คือเก่า เฮาต้องมาปรับปรุงตัวเฮาเองเด้อทุกคน สำหรับ YouTube มือใหม่ ปรับปรุงเฮาเอง เบิ่งนาตาลีเป็นตัวอย่าง <coughs> หนึ่งมาเฮาหมั่นทำคลิปทุกคน ทำคลิปบ่ให้ขาดสม่ำเสมอ คือนาตาลีบ่ได้ขาดจักมื้อ คลิปนาตาลีทุกคน บ่ได้ขาดจักมื้อเลย ถึงแม้นว่าสิบ่มีคลิป จั่งใดจั่งใดเฮาก็เอาแนวอื่นมาลงแทนนะทุกคน มาลง จักจะเว้านำคน จักจะถามคน เอาลงไปคนมา คือว่าเป็นปิ่นหน้าหาเฮาอยู่ ก็ให้ลงคลิปสม่ำเสมอ บ่ให้ขาดเด้อทุกคนเด้อ บางคนน่ะขาด นาตาลีบ่ได้ขาด ได้ลงคลิปสม่ำเสมอ แล้วก็ให้มีน้ำหนัก ซั่นๆ ทุกคน มีน้ำหนัก มีสาระซั่นซะในคลิปหั้นนั่นแหละ ก็เบิ่งนาตาลีเป็นตัวอย่าง เฮาเว้าจั่งใดก็ว่าจั่งใดก็เบิ่งเฮาไปนั่นล่ะ อันนี้นาตาลีขอบอกสำหรับ YouTube มือใหม่เด้อ อย่าไปแล่นนำยอดวิว อย่าไปฟ้าวนำยอดวิว อย่าไป โอ้ย อยากเข้ากล้องนำมัน ผู้ยอดวิวสูงๆ ผู้มีซับหลายๆ อยากเข้ากล้องนำเพิ่นเด้ ก็เข้าก็ได้อยู่ หากแต่พอ ก็ขึ้นก็เกินอยู่ ก็แล้วก็คือเก่าเนาะทุกคน แม่นว่าสิประมาณอยากทานก็ได้อยู่ดอก เฮาเข้าช่องใหญ่ก็ได้นำเพิ่นอยู่ดอก ขึ้นอยู่ มีอยู่ มาแล้วก็มารับมาหลายไปคือเก่า หากแต่เว้าเพื่อเว้า เว้าย่อๆ เว้าขาดๆ ก็คือว่า อย่าไปแล่นนำ มันเมื่อย สำหรับ YouTube มือใหม่นะ โอ้ย เห็นอัน เฮาอยากได้ยอดวิวเขาเจ้า คือเขาเจ้านะ ยอดวิวสูงๆ ยอดวิวใหญ่ๆ ยาวๆ อยากได้ให้เหรียญขึ้นคือเขานั่น ฟังนาตาลีเด้อ เฮาก็เว้ากลับไปกลับมาคำเก่า ขอโทษขออภัย คันว่าอยากให้เหรียญขึ้น สำหรับ YouTube มือใหม่เนาะ ฟังนาตาลีเด้อ นี่แหละ เบิ่งเอา ทำเอา เฮ็ดจั่งใดมันสิขึ้นก็เบิ่งเอา ทำเอาเด้อ หนึ่งมาลงคลิปให้สม่ำเสมอ บ่ให้ขาด แต่ละมื้อแต่ละมื้อ ทุกคน แม่นสิยากส่ำใดก็ให้ลง แม่นสิคาใดก็ให้ลงเด้อ บ่ให้ขาด อันนี้ FC เพิ่นก็หลั่งมาไหลมาเองดอก คือนาตาลีนั่น หลั่งมาทางใต้ หลั่งมาทางเหนือ จนตอบบ่ละ ตอบบ่หวัดบ่ไหว ทุกคนคอมเมนต์น่ะ มามื้อเช้ามามื้อแลง หลั่งมา ป๊าดโธ่ ส่ำจดหมายหลั่งมาอื่นเลย พวกเฮาบ่องเฮาบ่คุยนะทุกคน ตอบเบิด ตอบเบิดทั้งน้อยทั้งใหญ่ FC เลี้ยงงัวบ่ เลี้ยงงัวบ่ ก็ถามเขาเจ้าเขาบ่ได้ยินดอก คลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ ทุกหม่องทุกบ่อน บอกเพิ่นเด้อ สำหรับ YouTube มือใหม่นะทุกคน ที่เพิ่นยังเหรียญบ่ขึ้นหั้นนะ ยอดวิวบ่ขึ้นก็บ่ต้องตกใจดอก เหรียญบ่ขึ้นนะกะ ให้เบิ่งนาตาลีเป็นตัวอย่างเด้อ พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ เว้าตื่มจังหน่อยทุกคน เว้าบ่คัก อันคลิปสำหรับ YouTube มือใหม่นั้น ให้คนเบิ่งคนชมจนจบเด้อ ทุกคนเด้อ ให้คนเบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งเฮาจนจบ แล้วก็ให้เพิ่นคอมเมนต์มาเด้อ เฮาจั่งสิได้เหรียญขึ้นคือนาตาลีเด้อ เพราะว่านาตาลีน่ะสิได้ถอนอีกแล้ว เงินน่ะสิได้เบิกอีกแล้วได้ หาก็ได้เดือนปลายสิได้เบิกอีกเลย ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ อยู่ทุ่งนาทุกคน